รากเน่ารากดำพืชไม่โตเกิดจากอะไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไร สัญญาณอันตรายของพืชรากเน่ารากดำใบเหลืองแห้งลำต้นแคระแกรนไม่ตอบสนองต่อน้ำและปุ๋ยปรากฏจุดแดงหรือน้ำตาลบนผิวรากต่อมาเปลี่ยนเป็นสีดำ สาเหตุปัจจัยหนึ่งมาจากดินมีสภาพเป็นกรดหรือเปรี้ยว เพราะใช้ปุ๋ยบางชนิดซ้ำๆจนดินขาดความสมดุลทำให้ต้นพืชไม่สามารถดูดธาตุอาหารได้เต็มที่ จากสาเหตุดินเปรี้ยวก็ทำให้เกิดเชื้อราไฟทอปธอร่ามาทำร้ายพืชของเราให้ติดโรค วิธีแก้ดินเปรี้ยวโดยการให้ปุ๋ยที่ผสมวัสดุปูนเช่นปูนเปลือกหอยปูนขาวปูนมาร์ วิธีแก้ปัญหาการติดเชื้อราปล่อยน้ำออกให้ดินแตกตากดินเพื่อให้มีอากาศลงไปถึงระบบรากนำกิ่งใบดอกรากที่ติดโรคไปเผาทำลายใช้ยาให้เหมาะสมเพื่อกำจัดเชื้อ หรือดูแลพืชบำรุงดินให้แข็งแรงก่อนจะสายด้วยแพนต้าโกรฉีดพ่นทางใบบำรุงพืชผักในระยะพักฟื้นและยังผสมคลุกเมล็ดหรือปุ๋ยเพื่อเสริมธาตุอาหารให้ดิน แพนต้าโกรใช้ได้กับพืชทุกชนิดเพิ่มผลผลิตบำรุงพืชของคุณให้แข็งแรงแพนต้าโกรมีธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืช แพนต้าโกรดีอย่างไร ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยถึง 30% เพิ่ม ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตการออกดอกและผลให้มีน้ำหนักดี สะดวกสามารถใช้ร่วมกับยาฆ่าหญ้าและยาฆ่าแมลงได้ ประหยัดเนื่องจากเป็นสูตรเข้มข้นใช้เพียงเล็กน้อยแต่ประสิทธิภาพสูง แพนต้าโกรช่วยบำรุงดินให้ร่วนซุยเพิ่มธาตุอาหารให้ดินและใช้แช่เมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์เพื่อกระตุ้นการงอกของรากก่อนปลูกได้ สนใจติดต่อ 043 306 484 หรือ ID Line @pen043 ผลผลิตดีเพราะมีแพนต้าโกร